สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับในรถ Honda City Turbo นะครับตัวนี้เป็นตัว SV นะครับ พิเศษสำหรับคันนี้นะครับไฟหน้ายังเป็นสีเหลืองอยู่สีเหลืองส้มนะครับไฟสูงยังเป็นสีเหลืองส้มอยู่ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ ทางศูนย์แถมมาให้นะครับก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับวันนี้ทางร้าน SPLED ก็จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนไฟ ต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกแล้วกันนะครับแล้วก็ไฟในห้องโดยสารนะครับ รวมไปถึงไฟ2ป้ายไฟสัมภาระด้วยนะครับวันนี้มาแบบเต็ม steam ครบชุดอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูสินค้าก่อนครับว่า ลูกค้าเลือกใช้เป็นหลอดแบบไหนครับเดี๋ยวช่างหยิบหลอดให้ดูก่อนครับนี่ หลอดไฟหน้าต่ำเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยก็จะเลือกเป็นหลอดรุ่น X-Storm ครับตัวนี้ค่าลูเมนสูงถึง 15,000 ลูเมนต่อคู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมี driver แยกความสว่างเนี่ยคมชัดแน่นอนครับแล้วก็เสียงพัดลมเงียบกริบครับตัวนี้มาดูสินค้ากันใกล้ๆครับนี่ครับ X-Storm ครับนี่ ของแท้ต้องเป็นยี่ห้อทางร้าน SPLED ครับไม่มีของปลอมแน่นอนครับสินค้าจากทางร้านมีคุณภาพครับในส่วนของไฟสูงและไฟตัดหมอกนะครับจะใช้เป็นรุ่น New V2 นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างเปิดกล่องให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยจะใช้เป็นขั้ว H11 ครับตัวนี้จะเป็นชิปเป็นรุ่นใหม่แล้วครับอย่างที่แจ้งครับเป็น New V2 ครับประกันให้1ปีครับ ไหนดูไฟสูงครับ เลื่อนมาดูที่ไฟสูงครับไฟสูงตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว 9005 นะครับขั้วปลั๊กตรงรุ่นครับ เป็นรุ่น New V2 เช่นเดียวกันรับประกันให้1ปีนะครับในส่วนของหลอดไฟหน้าต่ำเมื่อกี้ลืมแจ้งครับรุ่น X-Storm เนี่ยขอดูหน้ากล่องนะครับ รุ่น X-Storm เนี่ยจะประกันให้2ปีนะครับตัวนี้เป็นพิเศษเลยสิทธิพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับติดครบชุดนี้นะครับทั้งไฟต่ำรุ่น X-Storm ไฟสูงไฟตัดหมอกนะครับแบบในคลิปนี้เลยนะครับถ้าท่านใช้รถรุ่น Honda City Turbo อยู่ทางร้านเนี่ยก็จะแถมไฟในห้องโดยสารให้ครับ ไฟในห้องโดยสารไฟมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ นี่ก็มีไฟ2แผนที่ไฟ เพดานแคปซูลครับไฟสัมภาระแล้วก็ไฟ2ป้ายอยู่ในนี้หมดเลยแถมไปให้เลยครับเดี๋ยวไปเริ่มการติดตั้งกันเลยครับว่าในรถรุ่น Honda City Turbo เนี่ยในรุ่น X-Storm ติดตั้งยากง่ายยังไงครับ มาเริ่มขั้นตอนในการนำหลอดเดิมออกจากตัวโคมรถก่อนนะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อติดตั้งให้ถูกวิธีนะครับขั้นตอนแรกก็เปิดฝาหลังออกมาครับตำแหน่งของไฟต่ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่ก็จะเห็นตำแหน่งหลอดของขั้ว H7 อยู่นะครับ นี่ครับก็ทำการ กดเดือยออกมาครับมันจะมีเดือยดึงปลั๊กออกมาก่อนครับนี่พอดึงปลั๊กออกมาเสร็จเราก็จะมีเดือย ให้ทำการกดนะครับอย่างนี้ครับ ช่างอย่าเอามือบังครับ นี่เป็นเดือยเห็นไหมครับ ตรงที่โฟกัสอยู่ให้ช่างชี้ให้ดูก่อนครับเป็นเดือยเป็นเขี้ยวล็อกอะครับ มันจะกดเข้ากดออกได้เดี๋ยวลองกดเข้าไปครับให้ท่านผู้ชมเห็นก่อน นี่ลักษณะตอนไม่มีหลอดมันจะเป็นลักษณะนี้ครับวิธี นำหลอดเดิมออกก็กดเดือยครับเมื่อกี้มืออาจจะบังกดเดือยออกมาครับ นี่ค่อยๆกดแล้วก็ดันลงครับ โอเคทีนี้ก็เอาไฟต่ำออกมาได้แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการนำไฟสูงออกมาเลยครับ นำไฟสูงออกมาก่อนครับนี่ครับไฟสูงตำแหน่งของไฟสูงครับอยู่นั้นครับ เดี๋ยวให้ช่างหยิบปลั๊กขึ้นมาดูก่อนครับ ปลั๊กเติมตัวติดตัวรถนะครับ ระบุตำแหน่ง ของที่กดหนะครับ ตรงไหนครับดึงออกมาเลยครับ
เขี้ยวตรงนี้ครับ
เป็นเขี้ยวตรงนั้นนะครับนี่ให้ช่างชี้ให้ดูก็กดออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับตรงๆ แล้วก็ทำการหมุนหลอดออกมาครับในส่วนไฟสูง หมุนออกมาครับ หมุนยังไงครับหมุนหลอดครับ หมุนเพียงเท่านี้ครับหมุนไปทางซ้ายมือครับอย่างนี้ครับก็ได้หลอดเดิมมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูตำแหน่งไปดูในหลอดเดิมก่อนเปรียบเทียบกับหลอดของ
ซ้ายมือ
LED ของทางร้านครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับ ตอนนี้ก็นำหลอดเดิมออกมาได้แล้วนะครับโอ้ย ตอนนี้หลอดเดิมหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับจะเป็นขั้ว H7 นะครับหลอดรุ่น X-Storm ก็จะเป็นขั้ว H7 เช่นเดียวกันครับตำแหน่งของชิปเนี่ยกับตำแหน่งของขดลวดเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับแสงที่ได้ก็จะคมนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย จะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าให้ลำแสงความแน่นแสงระดับไหนฮะในหลอดไฟหน้ารุ่น X-Storm ครับไปดูวิธีการติดตั้งกันครับทั้งไฟหน้าต่ำแล้วก็ไฟสูงครับ ไปดูกันครับ พามาอยู่ด้านหลังอีกแล้วรอบแล้วนะครับตรงนี้ มาเริ่มวิธีการติดตั้งครับ วิธีติดตั้งครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าเป็นหลอดรุ่นนี้นะครับก็ให้นำแป้นตรงนี้ออกมาก่อนใช้วิธีแบบนี้แบบเดียวกับช่างเลยนะครับแล้วก็จัดเรียงโอลิงให้ดีๆครับใส่แป้นเข้าไปก่อนครับ ใส่แป้นยังไง ใส่แป้นเข้าไปครับแบบนี้ครับ ปึ๊บแป้นจะเฉียงอยู่ตำแหน่งไหนครับช่าง
เฉียงลงทางขวาเฉียงลงทางซ้ายนิดนึงครับ
เฉียงไปทางซ้ายนิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมดูก่อนครับว่าเฉียงแบบไหนครับ เฉียงแบบนี้ครับนี่ไปโฟกัสชัดๆเลยเฉียง หัว เดี๋ยวลอง ซูมไปใกล้ๆครับ นี่ครับตรงนี้จะมีตำแหน่งของเดือยนะครับถอดเดือยตรงนั้นมาก่อนครับอธิบายให้ชัดเจนก่อน เผื่อท่านผู้ชม เขาไม่เข้าใจนะครับ ตัวแป้นเนี่ยมันจะมีเดือยแบบนี้นะครับ ก็เวลาใส่เนี่ยด้านเรียบเนี่ยจะอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะเฉียงไปอย่างนี้ฮะเฉียงแบบนี้ฮะนี่ เฉียงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็นำหลอดมาครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ นำหลอดมาเสียบปลั๊กครับ นี่เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงเลยนะครับนี่ ปลั๊กตรงรุ่นครับ ไม่ต้องดัดแปลงครับแล้วก็นำหลอดใส่เข้าไปครับเสียบเข้าไปตรงๆครับ ตรงนี้ปกติแล้วอ่ะปลายสายอ่ะ มันจะอยู่ด้านเฉียงๆขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่า ก่อนออกจากหลอดเนี่ย ปลายสายจะอยู่ตรงข้ามกับเดือยนะครับเดือยล็อกเดือยที่มันยื่นออกมาจาก ตรงแป้นนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการปรับตั้ง cut off ที่ถูกต้องครับว่าความเข้มแสงแบบไหนในห้องตั้งไฟครับวันนี้ก็จะอยู่แบบลักษณะแบบนี้ฮะนี่ จะอยู่ปลายสายเนี่ย ปลายสายเนี่ยจะเฉียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าปลายสายเนี่ยจะอยู่ด้านไหนในการปรับตั้งไฟนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนไฟสูงครับ ไฟสูงนี่ ไฟสูงก็เป็นตัวขั้วตรงรุ่นนะครับใส่เข้าไปเลยครับตัวนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนครับ จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับดูดีๆนะครับ ขั้วบวกขั้วลบอยู่ไหนครับ จะเป็นสีม่วงสีดำนะครับตรงนี้ให้สังเกตฮะถ้าไม่ติดก็เสียบไปแล้วไม่ติดก็ทำการกลับปลั๊กนะครับเสียบไปครับ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เสียบเข้าไปเสร็จนะครับนี่แล้วก็ใส่หมุน เหมือนหลอดเดิมทุกอย่างครับ ตำแหน่งเดิมทุกอย่าง โอเคใส่ให้ตรงครับช่าง นี่ก็บิดเข้าไปปลายสายก็จะดิ่งลงไปด้านล่างครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของไฟต่ำเนี่ยอย่าเพิ่งปิดฝานะครับเดี๋ยวไปตั้ง cut off กันอีกทีนะครับเพื่อความ ถูกต้องของความเข้มแสงนะครับในโคมไฟหน้าใน Honda City Turbo เดี๋ยวไปติดตามชมครับ เดี๋ยวพี่ผมเรียนเชิญพี่ตรงนี้หนะครับเดี๋ยวผมคุยกับพี่หน่อย โอเค เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ รอช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมาคุยกับพี่เจ้าของรถก่อนนะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
เบียร์ครับเบียร์
พี่เบียร์
ครับ
พี่เบียร์นำรถ Honda มามุมนี้เดี๋ยวพี่จะได้เห็นรถด้วย
ครับ
นำรถ Honda City คันนี้ออกมานานยังครับพี่
อ๋อออกมาประมาณเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีก็ใช้เวลาการตัดสินใจการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีปัญหาอะไรกับการใช้ในหลอดไฟเดิมครับพี่ครับ
อ๋อรู้สึกว่ามัน
แล้ว
มา
เราติดไมค์นี้เลยว่ะแป๊บนึงพี่เปิดไมค์กันน่าจะไมค์เสียงเบา
ครับ อ่า โอเค ครับก็คือไฟมัน ไม่ค่อยสว่างครับ
นี่มาจากที่ไหนครับพี่เบียร์ครับ
ออกมาจากลาดพร้าวเลย
มาจากลาดพร้าวนะครับร้าน
ครับ
SPLED สำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่บางบอน 3นะครับก็ มั่นใจครับมาจากลาดพร้าวเลย
ครับ
ชุดที่พี่เบียร์เลือกเนี่ย